สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ GstarCAD Tip Trick นะครับ วันนี้จะมาแนะนำคำสั่งที่ช่วยในการเปลี่ยนแกนที่อ้างอิงบนวัตถุนะครับคำสั่งจะเป็น ยู ซี เอส นะครับ หลังจากนั้นให้เรากำหนดในส่วนของตัวตำแหน่ง จากปกติเนี่ยก็จะเป็นแกน XY ในรูปแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกวัตถุนะครับ หรือว่ากำหนดเป็นจุด XY แบบนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกจุด origin หนึ่งครั้ง คลิกตำแหน่งแกน x นะครับ แล้วก็ตำแหน่งแกน y เราก็จะได้ในส่วนของตัวแกน x กับแกน y มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราทำการวาดแบบนะครับ ก็จะอ้างอิงจากแกนนี้นะครับ บางทีผู้ใช้งานอาจจะไม่ถนัดนะครับ สามารถเปลี่ยนมุมมองได้ตามวัตถุหรือตามแกนนั้นๆนะครับ โดยการไปที่เมนู View เลือกในส่วนของตัว ทรี ดี View นะครับ หลังจากนั้นไปในส่วนของตัว Plan View แล้วก็เลือกไปที่ Current ยู ซี เอส นะครับ ตัวโปรแกรมจะทำทำการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวแกนให้เราสามารถทำงานที่แนวระนาบใหม่ได้ทันทีเลย เพียงแค่นี้การปรับแกนก็สามารถทำงานต่อได้ง่าย ๆ แล้วนะครับ สัปดาห์หน้าจะมีคำสั่งอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ